เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนำกองทัพ Indonesia สิงคโปร์ และไทย มาเปรียบเทียบกันหมัดต่อหมัด ใครใหญ่ใครชนะที่สุดในอาเซียน โดยการนับคะแนนอันดับที่1บวก3อันดับที่2บวก 1.5 ส่วนอันดับที่3ไม่บวกเลย งั้นวันนี้ SPY ได้รวบรวมข้อมูลแบบที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน งั้นไปดูกันเลยดีกว่ากับ 10 ยกเปรียบเทียบกองทัพ Indonesia สิงคโปร์ และประเทศไทย ใครคือพี่ใหญ่ของอาเซียนด้านกองกำลัง ยกที่ 1 ข้อมูลทั่วไป ขนาดพื้นที่ของ Indonesia 1,905,000 ตารางกิโลเมตร สิงคโปร์ 734.3 ตารางกิโลเมตร ส่วนประเทศไทย 513,120 ตารางกิโลเมตร ประชากรที่ Indonesia 277 ล้านคน สิงคโปร์ 5.92 ล้านคน ส่วนประเทศไทย 71.6 ล้านคน เมืองหลวง Indonesia จาการ์ตา สิงคโปร์ กรุงสิงคโปร์ ประเทศไทย กรุงเทพมหานคร ยกที่ 2 กองทัพ Indonesia มีทั้งหมดหลักๆอยู่ 3 เหล่า นั่นก็คือ กองทัพ Indonesia กองทัพเรือ Indonesia และกองทัพอากาศ Indonesia และนอกจากนั้นก็จะมีหน่วยย่อยๆออกไปอีกทีหนึ่ง ส่วนสิงคโปร์นั้นมีหลักๆอยู่ 3 เหล่านั้นก็คือ กองทัพบกสิงคโปร์ กองทัพเรือสาธารณรัฐสิงคโปร์ และกองทัพอากาศสาธารณรัฐสิงคโปร์ นอกจากนั้นยังมีการเพิ่มหน่วยย่อยๆเข้ามานั่นก็คือ Digital and Intelligence Service หรือบริการดิจิทัลและข่าวกรอง ส่วนประเทศไทยนั้นก็มีหลักๆอยู่ 3 เหล่านั้นก็คือ กองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศ นอกจากนั้นยังมีเหล่าย่อยๆออกมาอีกทีหนึ่ง ยกที่ 3 จำนวนกองกำลัง ที่ Indonesia นั้นมีกองกำลังทหารที่ประจำการอยู่กว่า 395,500 คน สิงคโปร์ 51,000 คน ประเทศไทย 360,850 คน กองกำลังสำรอง Indonesia 400,000 คน สิงคโปร์ 252,500 คน ส่วนประเทศไทย 240,500 คน ยกที่ 4 อายุ Indonesia นั้นเริ่มบรรจุทหารใหม่ตั้งแต่อายุ 17 ปี สิงคโปร์ก็เริ่มบรรจุทหารใหม่ตั้งแต่อายุ 17 ปี และประเทศไทยเริ่มบรรจุเป็นทหารตอนอายุ 21 ปี เรียกได้ว่าช้ากว่าชาติอื่นๆ โดยถ้าสมัครใจประจำการ 1 ปี ถ้าจับได้ใบแดงประจำการ 2 ปี ยกที่ 5 อาวุธยุทโธปกรณ์ทางอากาศ เครื่องบินทหารทั้งหมดของ Indonesia 466 ลำ สิงคโปร์ 252 ลำ ประเทศไทย 488 ลำ เฮลิคอปเตอร์ทหาร Indonesia 176 ลำ สิงคโปร์ 83 ลำ ประเทศไทย 182 ลำ เฮลิคอปเตอร์จู่โจมที่ Indonesia 15 ลำ สิงคโปร์ 18 ลำ ประเทศไทย ราว 7 ลำ อากาศยานต่อสู้ไร้คนขับที่ Indonesia 6 ลำ สิงคโปร์ไม่มีข้อมูล ประเทศไทยก็ไม่มีข้อมูล ยกที่ 6 อาวุธยุทโธปกรณ์ทางบก จำนวนรถถังที่ Indonesia 314 คัน สิงคโปร์ 170 คัน ประเทศไทย 587 คัน รถทหารหุ้มเกราะที่ Indonesia 12,008 คัน สิงคโปร์ 19,134 คัน ประเทศไทย 39,808 คัน ปืนใหญ่อัตจร Indonesia 153 สิงคโปร์ 48 ประเทศไทย 50 ปืนใหญ่ลากจูง Indonesia 414 สิงคโปร์ 89 ประเทศไทย 256 เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องหรือ MLRS ที่ Indonesia 90 สิงคโปร์ 24 ประเทศไทย 22 อาวุธนิวเคลียร์ทั้ง 3 ประเทศไม่มีเนื่องจากกฎบัตรของอาเซียนได้ตกลงกันแล้วว่าประเทศอาเซียนห้ามมีอาวุธนิวเคลียร์ ยกที่ 7 อาวุธยุทโธปกรณ์ทางน้ำ เรือดำน้ำของ Indonesia 4 ลำ สิงคโปร์ 5 ลำ ประเทศไทยยังไม่มีประจำการ
จนมาเห็นกับตา
ไม่มีประจำการ
จนพาใจมาเจ็บสีกบ่มีมองเย็บ
เรือทหารที่ Indonesia 347 ลำ สิงคโปร์ 43 ลำ ประเทศไทย 294 ลำ เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ Indonesia 0 สิงคโปร์ 0 ประเทศไทย 1 เรือรบฟริเกต Indonesia 10 สิงคโปร์ 6 ประเทศไทย 7 เรือคอร์เวตเรือรบขนาดเล็ก Indonesia 24 สิงคโปร์ 6 ประเทศไทย 6 งบประมาณทางทหาร ที่ Indonesia นั้นทุ่มงบกว่า 10.1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ สิงคโปร์ 13.4 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนประเทศไทย 5.7 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ยกที่ 9 มิตรภาพทางทหาร Indonesia ได้แก่ ออสเตรเลีย สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร ญี่ปุ่น สิงคโปร์ สหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา เยอรมนี ส่วนประเทศไทยนั้น สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร ญี่ปุ่น และฝรั่งเศส ยกที่ 10 ความแข็งแกร่งทางทหาร Indonesia อยู่ในอันดับที่ 13 ของโลก สิงคโปร์อยู่ในอันดับที่ 29 ของโลก ส่วนประเทศไทยนั้นอยู่ในอันดับที่ 24 ของโลก และสรุปพี่ยักษ์ใหญ่ของอาเซียนทางการทหารนั่นก็คือ ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม ก่อนจะจากกันไปอยากให้ SPY เปรียบเทียบ 10 ยก ประเทศไหนกับประเทศไหนต่อไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ และที่สำคัญถ้าคอมเมนต์ของคุณถูกดันมากที่สุด อาจจะเป็นคลิปต่อไปของ SPY ก็ได้ อย่าลืมดันกันมาให้สุดๆได้ล่ะ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ SPY ทำคลิปต่อไปด้วยนะ อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้ดูได้ล่ะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ